สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองห้าหกหก ครับผมเนาะมื้อนี้ครับผม จะมีแนวทางมาฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องครับ เป็นของอาจารย์ตี๋แปดริ้วครับหลักสิบล่างแม่นๆครับหลักสิบล่างแม่นๆนะครับส่วนหลักหน่วยล่างรอก่อนนะครับส่วนหลักหน่วยล่างรอก่อนครับ นี่ครับผมงวดที่แล้วครับอาจารย์ตี๋ให้มาครับผมเนาะนี่ครับ หลักหน่วยล่างครับแม่นมากครับให้มาสี่ ห้า หกครับเลขออกสี่ สี่ครับเข้าที่สี่ครับผมเนาะนี่ครับ หลักหน่วยล่างรอก่อนครับผมเนาะวันนี้จะลงคลิปหลักสิบล่างให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม หลักสิบล่างงวดที่แล้วครับนี่ครับ เก้าศูนย์สี่ เจ็ดครับเข้าที่สี่ครับเลขออกสี่ สี่ล่างครับ นี่ครับ ตามนี้ครับผมเนาะ ส่วนใครรอ ส่วนใครรอของหนูน้ำทิพย์ครับหลักสิบล่างครับหลักสิบล่าง หลักสิบล่างครับผมเนาะ ของหนูน้ำทิพย์ครับหลักสิบล่างครับผมรอก่อนนะครับงวดที่แล้วได้สี่แปดศูนย์ครับนี่ครับเข้าที่สี่ครับเลขออกสี่ สี่ล่างครับ แม่นมากครับผมเนาะหลักสิบล่างครับผมแต่ว่ามาหลักหน่วยล่างงวดหนึ่งครับนี่ครับ มาหลักหน่วยงวดหนึ่งครับ นอกนั้นครับหลักสิบทั้งนั้นครับผมเนาะ มาแล้วครับผม คลิปต่อไปครับผมเนาะจะเป็นของหนูน้ำทิพย์หลักสิบล่างแม่นๆมาฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องครับผม ตามนี้ครับ หลักสิบล่างแม่นๆนะครับคลิปต่อไปครับ ตามนี้เลย เพราะว่า เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะให้ผมตามหลักสิบล่างหนูน้ำทิพย์ให้ด้วย คลิปต่อไปหลังจากอาจารย์ตี๋แปดริ้วลงแล้วจะมาลงหนูน้ำทิพย์ให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมหลักสิบล่างครับแต่วันนี้ครับตอนนี้ครับเอา เอาหลักหน่วยครับผมเนาะเอ้ยไม่ใช่เอาหลักสิบล่างครับผมเนาะ เอาหลักสิบล่างของอาจารย์ตี๋แปดริ้วไปก่อนครับผมเนาะคลิปต่อไปเป็นของหนูน้ำทิพย์เป็นหลักสิบล่างเหมือนกันครับมาดูว่าจะตรงกันไหมงวดนี้ครับผมเนาะเพราะว่างวดที่แล้วตรงกันครับผมศูนย์กับสี่ครับผมเลขออกสี่ สี่ล่างครับผม นี่ครับส่วนหลักหน่วยล่างครับผมเนาะ ส่วนหลักหน่วยล่างครับของอาจารย์ตี๋แปดริ้วรอก่อนนะครับรอก่อน วันนี้ จะมาเขียน หลักสิบ ล่าง ของอาจารย์ตี๋แปดริ้วให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม หลักสิบล่าง ดูก่อนแป๊บหนึ่ง หลักสิบล่าง อยู่ไหนเอ่ยเห็นส่งมาให้แล้ว หลักสิบล่างครับ เอาแค่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ห้างวดหกงวดพอนะครับเพราะว่าทำจะเง่าเกินไปครับผมเนาะเดี๋ยวผมทำให้ดู ห้างวดก็พอแล้ว เพราะว่าอาจารย์ตีไปรู้ว่าหลักสิบล่างเนี่ยปีหกหกครับยังไม่เคยพลาดเด้อแต่ว่าของเพิ่นมีสี่ตัวครับผมเนาะของหนูน้ำทิพย์มีสามตัวของอาจารย์ตีไปรู้มีสี่ตัวครับ หลักสิบล่างแม่นๆครับ เดี๋ยวเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับ หก เจ็ด หนึ่ง สี่ เลขออก หก เจ็ดครับ เข้าที่ หลักสิบล่างเข้าที่หกครับ มาทั้งสองตัวครับผมเนาะ มาทั้งหกกับเจ็ดครับมาทั้งสองตัวเลย อันนี้หลักสิบล่างนะครับ ต่อมาครับ หนึ่ง สอง หก เก้าครับ เลขออกเก้าหนึ่งครับ มาทั้งสองตัวครับผมเนาะ ก็ถือว่า แม่นอยู่ครับผมมาทั้งสองมาทั้งเก้าครับผมหลักสิบ มาทั้งหนึ่งหลักหน่วยครับนี่ครับ ต่อมาครับต่อมา สาม สี่ แปด หนึ่งครับ เลขออกสี่หกครับ เข้าที่สี่ครับ นี่ครับ หลักสิบล่างครับสูตรนี้หลักสิบล่างครับ แล้วก็ต่อมาครับต่อมา ได้ หนึ่ง สอง หก ศูนย์ เลขออก เดี๋ยวดูก่อนใช่หกศูนย์หรือเปล่า หนึ่งสองหกเก้า เขียนผิดครับ หนึ่งสองหกเก้าเลขออกหกหกครับ นี่ครับ เข้าที่หกครับ หลักสิบล่างครับ ต่อมาครับต่อมา งวดที่แล้วครับ เก้าศูนย์ สี่เจ็ดครับ เลขออกครับ สี่สี่ครับ เลขออกสี่สี่ครับนี่ครับ หลักสิบล่างครับ มาด้วยกันหนึ่งงวดสองงวดห้างวดนะครับตัวนี้นะ ถ้าจะทำยาวเกินไปมันก็จะเป็นการที่ยาวเกินไปแฟนคลับทางช่องจะเบื่อครับผมเนาะแท้จริงแล้วมันมีนะครับผม ของจันทิบริวนะยาวมากเลยส่งมาให้ดูเดี๋ยวผมให้ดูครับ หลักสิบล่างครับเดี๋ยวผมให้ดูยาวมากเลยนะ ดูซิหนุนกี่งวดนะ เป็นสิบยี่สิบงวดเลยครับผมหลักสิบล่างอ่ะ เข้ามาปีหกหกครับยังไม่เคยพลาดนะครับปีหกหกครับนี่ครับ หลักสิบล่างครับ เขามาดีมากครับผมเนาะ นี่ครับ ตั้งแต่มีนาครับผมเพิ่นส่งมาให้ นี่ครับผม ตอนนี้ตุลาแล้วครับผมเนาะ นี่ครับ งวดนี้งวดนี้ หลักสิบล่างงวดนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผม เมื่อกี้ออกไปแล้วหายากเลยเนี่ย หลักสิบล่าง มาแล้วครับงวดนี้ครับ หลักสิบล่างครับ งวดนี้ครับ สาม สี่ แปด หนึ่งครับ หลักสิบล่างนะครับของอาจารย์ตีครับ สามสี่แปดหนึ่งครับ นี่ครับ งวดที่แล้วครับนี่ครับ ผมลงคลิปไปครับผมเนาะ หลักสิบล่างครับเก้าศูนย์สี่ เจ็ดครับเข้าที่สี่ครับ ส่วนใครรอ หลักหน่วยล่างครับผมเนาะส่วนใครรอหลักหน่วยล่างครับผมของอาจารย์ตีครับรอก่อนนะครับอันนี้ หลักหน่วยล่างรอก่อนนะครับวันนี้ลงหลักสิบล่างก็พอครับผมเนาะนี่ครับ แท้จริงแล้วนะครับนี่ครับยาวมากครับผมแต่ว่าผมเอาแค่หางวดพอครับผมเนาะ พอมันจะคลิปวิดีโอมันจะยัดยืดเยื้อเกินไป เอฟ ซี ทางช่องจะเบื่อครับผมเอาแค่นี้พอครับผมเนาะเอาเป็นว่าปีหกหกครับหลักสิบล่างนะ ของอาจารย์ตีครับผมไม่เคยพลาดเด้อ เอฟ ซี ทางช่องแต่ว่ามันมีสี่ตัวครับ มีสี่ตัวครับส่วนของหนูน้ำทิพย์ครับ นี่ครับ คลิปต่อไปครับมีสามตัวครับผมเนาะหลักสิบล่างครับมาดูชื่อว่างวดนี้ครับผมจะตรงกันหรือเปล่าหลักสิบล่างของหนูน้ำทิพย์แล้วก็ของอาจารย์ตีแปดริ้วครับ นี่ครับงวดที่แล้ว สี่แปดศูนย์เข้าที่สี่ครับเลขออกสี่สี่ล่างครับ ตามนี้ครับผมเนาะ นี่ครับผม ส่วนใครรอหลักหน่วยล่างรอก่อนนะครับรอก่อนรอก่อนรอก่อน เดี๋ยวตามให้ครับหลักหน่วยล่างของอาจารย์ตีครับ นี่ครับงวดนี้นะครับ หลักสิบล่างครับของอาจารย์ตีแปดริ้วครับสามสี่แปดหนึ่ง สามสี่แปดหนึ่งครับ แต่ว่านี่ครับสี่ตัวมาสองตัวก็ถือว่าเข้าบ่อยครับผมเนาะนี่ครับ สี่ตัวมาสองตัวก็ถือว่าเข้านะถ้าเราเอาสี่ตัวเนี่ย เป็นเลขล่างเลยแต่ว่าสูตรนี้อาจารย์ตีว่าเป็นหลักสิบล่างอย่างเดียวครับตามนี้ครับผมกระสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าเป็นของหนูน้ำทิพย์นะครับหลักสิบล่างแม่นๆมาฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องครับผมคลิปนี้กล่าวเข้ามาสวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับ